พบกับผม Toze Channel ต่อครับช่วงที่ 2 ของ กินกับโต๊สครับตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านโดมิโนพิซซ่าสาขาหนึ่งในเขตคลองสานนะครับ ของไม่ระบุนะครับว่าเป็นเขตไหนร้านไหนนะครับผมไปหากันเอาเองนะครับ โอเคครับเปิดแล้วครับ มีซอสมาใหม่นะครับเป็นโตเกียวมาโยซอสนะครับ มาแทนซอสสีเหลืองๆที่ชื่ออะไรมัสตาร์ดอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้ นะครับและซอสอื่นยังอยู่ครบไม่ว่าจะเป็นบาร์บีคิว หรือว่าจะเป็นซอสพริกศรีราชาหรือว่าเป็นทรัฟเฟิลนะครับอีก3อันก็คือจะอยู่เหมือนเดิมหมดนะมีอันนี้มาใหม่นะครับโตเกียวมาโยซอส ไม่ยากครับแค่กระปุกละ9บาทเท่านั้นเองนะครับมีทรัฟเฟิลแพงหน่อย19บาทเท่านั้น9บาทหมดบาร์บีคิวก็9บาทซอสพริกก็9บาทนะครับ แต่ซอสพริกนี้ฟรีนะไฮเนี้ยฟรีนะครับอยากรู้เป็นอะไรไหมครับอยากรู้พอแล้ว เปิดครับ นี่ครับ เป็นกุ้งทอดซอส ทาท่านะครับผมซึ่งเป็นครีมทาท่าซอสนะครับอยากรู้ว่าเป็นยังไงก็ต้องเปิดดูครับลองแกะดู นี่ครับเป็นหน้าตาเป็นประมาณนี้แต่ต้องชิมดูนะครับข้างใน ขออนุญาต กิน นี่ครับมันไม่มีขาวๆ ออกเหลืองๆอ่ะ นั้นซอสนะครับอร่อย ทานสบายๆครับ6ลูก6ชิ้น ในราคา79บาท นะครับซอสไม่เกี่ยวกับซอสตั้งหาก ผมจะลองเอามาจิ้ม กับโตเกียวมาโยไหม เนี่ยเปิดกินสดๆเลย ไม่เคยลองเลย ลองดูครับ เนี่ยครับผมเอาเนื้อมาจิ้ม เนี่ยจุ่มลงไปเลยครับจุ่มแบบ dip เลยอะ dipping ซอสเลยครับ นะครับโอ้โห อร่อยครับ หวานๆมันๆ โอเคอร่อย ลองมารับประทานกันได้นะครับที่โดมิโนพิซซ่าทุกสาขา แต่สำหรับวันนี้เวลาของผมหมดลงแล้วต้องลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ โดมิโนพิซซ่า1450 Delivery ครับผม นี่